สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวโต๊ะวางเครื่องมือผ่าตัดแบบเมโยนะจะมีทั้งแบบสี่ล้อกับแบบสองล้อโดยเรามาดูที่แบบสองล้อกันก่อนนะครับโดยจะมีสองล้อนะครับอยู่ที่ด้านหลังส่วนด้านหน้าจะเป็นแผ่นรองรับสองแผ่นแฉกเข้ามาทางด้านหน้าโดยด้านบนก็จะมีถาดเป็นถาดวางรองรับเครื่องมืออยู่ตรงนี้จะเป็นแกนเสาที่ยึดระหว่างตรงส่วนด้านบนกับตัวฐานล้อไว้ด้วยกันตัวเสาสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ลองหมุนปุ่มปรับตรงนี้ได้เลยตัวฐานเราสามารถที่จะเลื่อนโดยหมุนตรงนี้แล้วเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาได้นะครับตัวโครงสร้างที่เราออกแบบออกมาให้มันเป็นลักษณะนี้คือเราสามารถที่จะเลื่อนเข้าไปชิดกับตัวโต๊ะผ่าตัดยกขอบถึงโต๊ะตรวจนะครับแบบหน้าเรียบได้เช่นเดียวกันโดยที่สามารถที่จะเลื่อนเข้าไปยังทางใต้โต๊ะได้โดยที่ไม่ชนกับคานส่วนความสูงเริ่มต้นของตัวโต๊ะจะอยู่ที่แปดสิบหกเซนติเมตรตัวถาดจะมีความกว้างอยู่ที่สามสิบสองความยาวของถาดสี่สิบเก้าเซนติเมตรโดยที่ไม่รวมตัวเสาที่เชื่อมอยู่ถ้ารวมในส่วนของตัวเสาด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกเซนในส่วนของฐานล้อความกว้างสี่สิบเจ็ดเซนนะครับตัวฐานด้านล่างกว้างสี่สิบแปดเซนติเมตรตัวล้อขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า เซนความสูงสูงสุดปรับได้สูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนตัวโต๊ะวางเครื่องมือแบบเมโยที่เป็นลักษณะสี่ล้อก็จะมีนะครับเป็นล้อในส่วนล้อด้านหน้าสองล้อด้านหลังอีกสองล้อก็จะมีตะเหล็กยึดโครงล่างระหว่างตัวสองล้อหน้ากับสองล้อหลังเอาไว้ด้านบนก็จะเป็นถาดวางอยู่ซึ่งขนาดถาดเท่ากันกับโต๊ะวางเครื่องมือแบบเมโยสองล้อในส่วนของความสูงเริ่มต้นแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรสามารถปรับความสูงได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนลักษณะโครงสร้างจะออกแบบมาให้โค้งเว้านะครับเราสามารถสอดเข้าไปยังใต้โต๊ะผ่าตัดหรือว่าโต๊ะตรวจหน้าเรียบก็สามารถเลื่อนเข้าไปได้เลยตัวล้อเป็นล้อกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า เซน โดยความแตกต่างก็จะอยู่ที่ความสูงเริ่มต้นนะครับโดยความสูงของตัวสี่ล้อก็จะสูงกว่าตัวสองล้อหน่อยสี่ล้อมาเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านะครับส่วนตัวสองล้อยกโต๊ะขึ้นมาหน่อยเพื่อให้เคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นเนื่องจากว่าตัวแถบด้านล่างที่เอาไว้รับโครงสร้างก็จะติดพื้นหน่อยถ้าไม่ยกเวลาเคลื่อนที่ก็อาจจะมีเสียงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรการใช้งานโดยรวมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับนะครับรีวิวโต๊ะวางเครื่องมือผ่าตัดแบบไปทั้งแบบสองล้อและสี่ล้อน่าจะเป็นคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง YouTube ของบริษัท Best Equipment Center รวมถึงเพจ Facebook จะมีคอนเทนต์สาระเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงสวัสดีครับ